Reach the back line and just make him uh, irrelevant.
Yeah. I just, there's so much balance in the Secret lineup. Like, it just feels good. You see the win conditions. They're gonna have a bunch of natural power spikes.
สติกกี้เนมรามย้ำต่อไฟไฟเปิดมาครับ แล้วไล่ใส่ด้านนิชาแล้วเตะหินมาเต็มหลังนิชาครับ แล้วก็โรลลิ่งชนเข้าย้ำต่ออีกทีครับนิชาโดนครับไปห้า stack แล้วครับแล้วก็เรียบร้อยป่ะ first blood มาบูม อีลูซิออฟไปต่อครับอารามิดเรียก creep มาตีฆ่าตัวตายฮะ creep ป่ากันไป ฟิชเชอร์ไปขั้นสองครับ
เช้าไม่กลัวกลัวไม่เช้าคะ
ไม่ให้ไป ไม่ให้ไปโดนหวนหลังแล้วยิงย้ำอีกทีครับเซเลริไม่รอดฮะ สตอมได้ฟื้นกลับมาฮะซึ่งตอนนี้ไม่มีใครจะมานั่ง stack ให้ครับ อาจจะเป็นปั๊ปปี้เปล่าแล้วโรลลิ่งครับเข้าชนต่อฟอร์จูเนนมาครับกดทางด้านสตอมรัวๆฮะ วอลเทคดึงขึ้นไว้ยอมแลกชีวิตหรือเปล่าไอ้ทาวเวอร์ยิงดอกสุดท้ายตายพอดีไหมกดปั๊มทางด้านเมจิกสติ๊กขึ้นมาครับบูม
บะบะบะแบทแมนไม่ใช่ช่วยห้าร้อยห้าสิบห้า
อู้แล้ว ลิสวอมเวฟไปต่อใส่ด้านแชทครับ และโทเทมยัดอีกทีครับผมตีใส่ด้านแชทแชทตายครับผมแล้วก็ยังไงตอนนี้ไปวิ่งลาโซ่จับล็อกไว้ฮะ แต่ไม่มีไฟไฟหรือเปล่าเอ่ยแล้วเขาวาร์ปกับฟอร์จูนทันไปเซเลริฟูดาวอยู่นะ โอ้ my god ไฟไฟคูลดาวเหมือนกันเสริม damage ไม่ได้ครับตอนนี้ ปั๊มไปเอนชานโดเทมฟิเชอร์ผม ดูสูบเลือดกันไปฮะ ฝั่งทางด้านเซเลริถอยออกได้หรือเปล่าเอ่ยเจอเผา ครับผมคลิกสวอม
Radiant's middle tower is under attack.
เวฟตามหลังไปตายฮะ ใส่เก็บไปได้ครับ
Dire's bottom tower is under attack.
ล่างนี้ก็ใส่ครับ ตามติดมาใส่เลนแล้วก็เฟเชอร์ก็กันไว้คลิกสวอมเวฟไปครับ โชปิครับผมยังไงต่อเปิดดาร์กลิฟมาเจอเอ็กโคสแลมเอ็กโซซึมครับจีไว้อยู่จีไว้อยู่จะพ้นหรือเปล่าไม่พ้นครับแกนวาร์ประเบิดไปก่อนที่จะทำงานฮะในโผล่มาผมเป็นมิงแลโซ่ครับแล้วก็ไฟไฟครับกระชากตามตำรอบไปเตะหินแล้วสโลไปเบรกนอกไปแล้วต่อ
Dire's middle tower is under
อัดกันใส่ใส่ไม่รอดผมเจอหยอดเพียวเฟผมเลือดลุยเป็นข้อฮะแล้วก็หยอดย้ำต่อใส่นั่นย้ำซอย้ำซอตายอีกแล้วฮะแม็กติไทยเปิดสวนไปครับ ไฟซ้อมหยอดลงครับไล่ไปก่อนโชบีครับ อินเอาแมลิกไปจังหวะนี้ล็อกได้เต็มโอปักโดนไซเลนครับได้ต่อไม่ได้แล้วก็ตายไปฮะ จับแบบสุดขอบพอดีด้วยฮะโชบีครับ เอาเรื่องอย่างจัดเลยฮะแล้วบอลเลนนิ่งมาไซเลนยัดลงต่อเฟเชอร์ลงไปครับ
is under attack.
ปั๊มยิงรัวๆครับทางด้านของแบทไรเดอร์ตายหรือเปล่า อินวิสแอคทีฟได้พอดีครับ แล้วก็นี่ครับกลิ้งลงย้ำต่อ ทางด้านตัวของฝั่งฮะ
Radiant's bottom tower is under attack.
ใส่ครับผม แตกพ่ายฮะ กันในกลางจ้วงยังต่ออิลูซิออครับพุ่งอาหารเข้าไป วิเชอร์ลงเทียบอลไลนิ่งเปิดเข้ามาครับปั๊มใส่เรื่องอารามิดครับผมเอิร์ธสปีดตายไปฮะแล้วก็มีพีดับเบิลล็อกสองผมตามด้วยฝ่ายสอบครับ บุมเข้ามาแล้วผมจะโฉบจับล็อกหรือเปล่าเฟมิงแลโซ่ไม้กระชากครับผม
Radiant's has been
ฝั่งด้านนีชาเหลือมานาไว้กลิ้งหนีไปก่อนหนึ่งทีครับ แล้วก็กดวาร์ปทันทีทันใดผมกลัวไฟเผาฮะ ยับต่ออีกแล้วรอกฮะ
Dire are
มีสเปลล้างบัฟศัตรูอย่างเงี้ย นี่ครับผมมาแล้วอากานิมเซปเตอร์ครับของนันชัช อาจจะมายืน ซี ซี แล้วก็แทงรัวๆ แล้วไฟไฟครับบูมครับ ด้านนี้ก็โรริงกิ้งเข้ามาแม็กติไทระเบิดแอคทีฟกันไปครับทางฝั่งตัวของ ยามซอโดนจับล็อกเรียบร้อยเลย ยามซอจะหนีอย่างไรแล้วตอนนี้ก็ผมยามซอโดนกลิ้งยัดต่ออีกทีผมตัด รัวๆครับมาแบบไม่หยุดยั้งนะฮะ
Radiant's middle tower is under attack.
แตกพร่ายผม
Radiant structures are fortified.
สกอร์เป็นห้าต่อเจ็ดครับ
Dire's middle tower is under attack. Radiant's middle tower is under attack.
จอ tower mid lane กันไปต่อแชชครับแล้วก็โทบีครับ
Radiant's middle tower has fallen.
tower แรก บอลเลนิ่งมาใส่เลนไปครับอัดเต็มฮะ ทางด้านโดของฝั่งเนี่ยเซเลลีก็ต้องแตกพ่ายฟิชเชอร์ลงยับต่อฮะ แล้วก็คุยขวานฝั่งเข้ามา แม็กนิไทยโดนแม็กกี้มาแล้วก็ถอย ฮะ
Dire's top tower is under attack.
โรเร่งเก่งผ่านมา ฝั่งทางด้านนี้ครับผมถอยออกหรือเปล่า ใส่โกนครับหลบไปหนึ่งทีครับใส่โดนจับล็อกขาแล้วไปมิ่งแลโซ่มาต่ออีกทีฮะเข้าในกลางโดนครับผมรอดยากครับตอนนี้ตายครับใส่ สือเกิดมาเลยครับตอนนี้ไม่ยอมปล่อยนั่นโรชาแล้ว บอลนิ่งกระชากใส่นั่นอันเดอร์ลอดครับแล้วก็พีเอลเข้ามาเสริมครับ รีบย้ำไปอ้อมกระแพงไปไกลหน่อยพีดับลิกเปิดมาแยกล่างไปก็จิ้มยับยับซ้ำๆผมทางด้านของอันเดอร์ลอดตายโทบีเอ็กโซลิซึมครับคัดทางด้านตัวของฟอนไลน์ไปครับเรียบร้อยไปอีกหนึ่งครับออราเคิลไม่มีบายแบ็คฮะ
What I miss?
พิทออเมริกลงย้ำต่อฮะ ทางด้านนี้เมเชอร์ไปครับผม ปั๊มใส่กำแพงลงไปเรื่อยๆครับผมแล้วนี้เฟรมิงลาโซไปโดนทางด้านโดของใส่พอดีด้วยฮะ ใส่ครับผมใส่โคนขึ้นไว้ครับเปิด บี เค บี มาครับแต่ว่าโดน damage มาหนักเหมือนกันพยายามจะจูพยายามจะถอยแล้วใส่ถึงรอดไปได้ผมส่วนฝั่งนี้ครับบอลเลนิ่งก็ไม่รู้จะไล่ตีใครโอ้ฟิชเชอร์ไปสี่ครับผมเอ็กโคสแลมไปอีกสามผมละลายกันหมดครับดอกนี้ฮะ โอ้โห ทางด้านยับซออีกแล้วผมแล้วเปิดดาร์กลิปมาผมตายครับผม double kill คู่ไปครับไซแล้วก็รีชาครับ ไวกิ้งทีมไว้ครับ ผมยับซอก๊อตนะฮะ
Dire's middle tower is under attack.
ริงกิ้งข้างไปฮะ เปิด บี เค บี ครับผม ริงกิ้งยัดต่อไซนะผมปั๊มเป้ฮะ ฝั่งนี้ปูก็ผมถอยได้หรือเปล่าเอ้ยมาทำมาแม่ครับ ดอปเปอร์เกอร์ตามเข้าไปจิ้มยาวต่อครับอารามิดเรียบร้อยวอเทคจึงผ่านเข้ามาอัดเต็มใส่ด้านอันเดอร์ลอดอันเดอร์ลอดถอยออกได้ไหมโดนสปิริตกัดเข้าไปผมและทางด้านตัวของนี่ครับโทรลอดยังไงดี แบทเทิลทรานผมเปิดไปก่อนแล้วกันนะอันเดอร์ลอดตายไปแล้ว ดูดเลือดดูดเลือดเฟมิงลาโซกระชากเข้ามาให้โทรลอดสับครับผมแล้วก็เรียบร้อยไปฮะเสียนั่นเอจิสครับผม เที่ยวซึ่งเกิดมากับเอิร์ธสปิริตแล้วก็ด้านอันเดอร์ลอดฮะ ฮิตออฟเมลิกไปผมโดนกระแทกย้ำต่ออีกทีครับหัวใจรีเจนสู้แล้วจ้วงใส่ด้านแบทไรเดอร์โอ้โหเออร์เชคเกอร์นี่ ทุบสตันแล้วก็โทเทมครับผมปั๊มใส่กำแพงดูแล้วครับเข้าไปใกล้กำแพงไม่ได้ฮะซึ่งเกิดครับแบทแล้วก็รันเอาเข้าแล้วตอนนี้ครับทางด้านตัวของไซครับผมตายกันไปแปดสิบวินาทีปั๊มยิงย้ำต่ออารามิเตะหินไปครับไม่โดนนิชาวอเทคดึงกันไว้ด้านข้างนี้มาทำแมนผมตีทาวเวอร์แตกแล้วด็อปเปอร์เกอร์ใส่เข้าไปที่ด้านออร์เคิลออร์เคิลจะได้ไหมหรือเปล่ากดเล่นกริมเมอร์เคไปไล่ตีต่อที่ด้านตัวของฝั่งแบทไรเดอร์เจอสปีดแลนไปไฟสตอมหย่อนลงมามาทำแมนไม่ไหวเจอลดเลือดเป็นเปอร์เซ็นต์ชิวกาเปิดกันไว้แล้วก็ฟิชเชอร์แอนชาร์เทมถอยกลับไปก่อนพี่น้องมาลิกมาถึงด้านนิชาหรือเปล่านิชาเลี้ยงมานาไว้วาร์ปกลับละฮะแล้วตอนนี้ภูมิครับผมเดินไล่หาดีมคอยล็อกไปสามผมเพื่อถ่วงเวลาไว้พิทออฟมาลิกครับผมมาสุริยะดีแล้วสุริยะไปแล้วก็ถอยออกไปก่อนครับทางด้านปากฮะ
Dire's middle tower is under
และนี้ซุปโปครับนิชานิชาผมคูดาวาร์ปครับมีอยู่แล้วครับหรือว่าจะรอจับตายใครสักคนหรือเปล่าเอ่ย
Dire's middle
ไฟไฟอยู่ไฮกราวแล้วตอนนี้รวบตึงตีใส่เรื่องของฝั่งแบทไรเดอร์เปิดพีเคบีครับพุ่งเข้าใส่ใส่คนขึ้นหลบไว้แล้วพุ่งเป้าหมายไปที่นั้นเออร์เชคเกอร์เออร์เชคเกอร์มาโอ้โหนิชาผมสตอมครับปาดกลางอากาศครับผมโฉบกลางอากาศรวบไปสองครับนิชาสกิลเพย์สเต็ปบายสเต็ปผมหยุดที่ด้านแบทไรเดอร์แบทไรเดอร์ตายแล้วแบททิชาร์จเปิดมาผมโรลลิ่งกิ้งพยายามขั้นให้แล้วมันเอิร์ธสปีดครับผมแล้วตอนนี้วิ่งเข้าหาใครไม่เจอผมและนิชาดึงย้ำมาต่ออีกรอบมันดับเบิลคิวผมแล้วเอ็กโคสแลมมาโดนสองฟิชเชอร์อีกสองครับจีจีคอฮะหมดโดนกับทีมไวครับ นิชาผมโดดปาดกระชากไส้ครับเดือดจะจัด โอ้ว้าว ของเขาดีจริงๆครับนิชาคนคนนี้เลยฮะ จังหวะก่อนหน้าสวยแล้วจังหวะนี้ครับเดือดจัดๆฮะ มาทำว่าแมนครับ เดี๋ยวหมาฝรั่ง สบายสบายฮะพี่ชาย ไซบอกว่าเกมนี้ยั่วมือล่อเท้าเดียวยับสอนนี่ปวดหัวแล้วปวดหัวข้างหนึ่งครับผมนะฮะ Echo Slam แต่ละทีนี่สวยจะจัดครับผม